เงินเดือน แปดพัน ค่าครองชีพอยู่ประมาณ สองพัน กว่า แล้วก็มีค่า โอ ที ที่ผมทำวันอาทิตย์ด้วย ก็คือผมจะทำงานทุกวันรวมรวมทุกอาทิตย์ด้วย เจ็ดวันเดือนหนึ่งจะไม่หยุด
เคยเก็บอะไรที่แบบอีที่สุดแล้วที่แบบ
ตัวเงินตัวทองครับ คือความฝันผมทิ้งไปแล้วพี่
แต่ก่อนเคยมี
ใช่ผมเอาเอาความเป็นจริงดีกว่า ความสุขแบบตื่นมาอยากทำงานทุกวัน
อ๋อเหรอ
สิ่งรอบข้างครับสำคัญที่สุดแล้ว
สะพานพระรามแปดนะฮะ ขับรถผ่านบ่อยๆแล้วก็ สังเกตเห็นว่ามันมีชีวิตอยู่ริมสองฝั่งถนนเต็มไปหมดเลยเด็กคนแก่วัยทำงาน สงสัยมานานแล้วเขาทำอะไรกัน สวัสดีครับพี่คือถ่ายรายการกันอยู่แถวนี้แล้วแบบพยายามคุยกับคนในละแวกนี้ว่าชีวิตเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยแล้วเห็นที่นั่งอยู่
ครับ
เลยไม่รู้ว่าสะดวกคุยไหมครับสักสิบกว่านาทีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมจะไปทำงานครับ
อ๋อต้องต้องทำงานแล้วเหรอฮะ
ใช่รอบสี่โมงครับ
สิบนาที
ได้ได้
ได้ไหมได้ไหมอ๋อขอบคุณมากครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเลครับ
พี่เลใช่ไหมฮะงั้นผมขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะ พี่เลกวาดถนนอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันครับ
เออต้องกวาดกี่โมงบ้าง
มันจะมีสองกะงานจะมีเช้าเช้าเขาเขาตีห้าถึงเที่ยง แต่ผมเป็นกะบ่ายเข้าตั้งแต่เที่ยงถึงทุ่มหนึ่ง
แล้วเราเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ยังไงอะฮะ
อ่าสมัครมาครับ
อืม
สมัครมาพอดีพี่สาวผมทำมาก่อน
ครับ
ก็เลยมีช่องทางแบบสมัคร
เป็นพนักงานของกทมใช่ไหมฮะ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวครับ
อ๋อแปลว่าเขาจ้างกี่เดือนเขามีกำหนดให้เราไหมฮะ
อ่าปกติหนึ่งปีครับ สัญญาจ้างหนึ่งปี แต่ถ้าอยู่ที่ความประพฤติของลูกจ้างด้วย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับผม
สามสิบสองครับย่างเข้าสามสาม
ถ้าเสียมารยาทนิดนึงแต่อยากรู้จริงๆว่าพนักงานกวาดขยะเนี่ยเขาเขาได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่กันเหรอฮะ
ครับ เงินเดือนเฉพาะเงินเดือนอะแปดพันกว่าครับ แต่มันจะมีค่าครองชีพขึ้นมาที่ช่วยให้อยู่ได้ เงินเดือน แปดพัน ค่าครองชีพอยู่ประมาณ สองพัน กว่า แล้วก็มีค่า โอ ที ที่ผมทำวันอาทิตย์ด้วย ก็คือผมจะทำงานทุกวันรวมรวมทุกอาทิตย์ด้วย เจ็ดวันเดือนหนึ่งจะไม่หยุด
อืม
แต่วันอาทิตย์ก็จะจ่ายเป็น โอ ที วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะจ่ายเป็น โอ ที
ครับ
แต่วันลาพักร้อนเขามีให้
อ๋อ ปีละกี่วัน
ปีหนึ่งชั่วคราวได้สิบวันครับ แล้วก็มีลาป่วยสิบห้าวัน ของผมรับผิดชอบครึ่งหนึ่งของของสวน แล้วก็ข้างนอกถึงสนามบาส
ตอนกวาดนี่เจออะไรบ้างบนพื้นเนี่ย
ทุกอย่างขยะ อ่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของกินซองขนม
อืม
พวกที่แบบเขาซื้อมากินจากตรงนี้บริเวณร้านค้าก็ทิ้งตามร่อง
คือคนชอบทิ้งตามพื้นนี่เป็นปกติเลยเหรอ
ใช่ ปกติครับทางที่ถังขยะมันอยู่แค่ตรงนี้
อืม
ถ้าเดินไปทิ้งได้ แต่พอคุณเจอทุกวันน่ะ มันก็ต้องจำไว้ให้มันชินนะ คืองานนี้ผมทำใจแต่สมัครแล้วคือมันเป็นงานจิตอาสาตัดเรื่องส่วนตัวแบบไปเรื่อยๆเราต้องคิดเรื่องพวกนี้ก่อนก็บางทีก็นั่งรออยู่พื้นที่เพราะไม่ได้ทำงานก็ต้องรอ standby เผื่อเหตุฉุกเฉินประมาณนี้ครับพวกน้ำมันหกขยะหล่นประมาณนี้ตามถนนเนี่ยครับต้องไปเก็บ
อ๋อมีมีเป็นประจำเลยเหรอครับ
มีครับพระรามแปดน้ำมันหกค่อนข้างบ่อย น้ำมันเครื่องรถอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วเป็นความรับผิดชอบของเราเลย
ใช่ครับอยู่ในเขตอยู่ในแขวงเรา
แต่เครื่องมือที่เรามีก็แค่ไม้กวาดป่ะครับ
ไม้กวาดกับบุ้งกี่แต่จะมี
มันกวาดได้ป่ะฮะ
ต้องใช้ทรายด้วยครับทรายเม็ดเอาไว้โรยน้ำมัน
เล่าได้ไหมว่าเคยเก็บอะไรที่แบบอีที่สุดแล้วที่แบบเฮ้ย
ผมไม่เคยโดนแต่เพื่อนร่วมงานโดน
โดนอะไร
ตัวเงินตัวทองครับค่อนข้างแบบมันอืดแล้วอะขึ้นเน่าแล้วครับน่าจะโดนรถชนแล้วเขาเอามาทิ้ง
อ๋อ
ใช่ก็ต้องเก็บ
แล้วตอนเลือกมาทำอาชีพเนี้ย สิ่งที่เรามีทางเลือกบ้างมันมีอะไรให้เลือกบ้างครับตอนนั้น
ไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นไรเดอร์ขับวินก่อนครับแล้วก็มาขับ Grab ต่อ
อ่า
แล้วแบบรายได้ Grab มันไม่มั่นคงเลยต้องหางานประจำทำผมจบมาแค่ม หก อะ
อืม
แล้วแบบงานงานแบบที่ทางเลือกเรามันน้อยม หกอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะเรียนป.ตรีแต่เรียนไม่จบ ผมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยชั่งน้ำหนักแล้วคือแบบผมเลือกที่ทำงานดีกว่าเราก็ทำงานหกวันหยุดวันเดียวแต่เวลาเรียนแทบไม่มีเลย
เพราะเราก็ไม่มีเงินใช่ไหมถ้าเราไม่ทำงาน
ใช่ครับผมต้องส่งตัวเองเรียนตอนนั้น
มีแผนต่อไหมครับงานนี้จะทำนานเท่าไหร่หรือว่าตราบใดที่มันยังจ่ายค่านู่นค่านี้ได้ก็ทำไปเรื่อยๆเลย
ณตอนนี้ผมว่ามันยังมั่นคงอยู่กับผมอยู่ก็ยังจะทำต่อไปครับผมว่าผมผมก็ยังดีสบายใจอยู่ตอนนี้ทำงาน
ไม่ได้มีความทุกข์อะไร
ไม่มีครับเน้นความสบายใจทำงานแบบความสุขแบบตื่นมาอยากทำงานทุกวัน
อ๋อเหรอ
สิ่งรอบข้างครับสำคัญที่สุดแล้วเพื่อนร่วมงาน อันนี้อันดับหนึ่งเลยผมว่านะถ้าตื่นมาเจอเพื่อนร่วมงานแย่มันก็จะมันก็ไม่อยากทำงาน
อืม
ต่อให้งานหนักแต่ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานดีมันก็แป๊บเดียว หนักแป๊บเดียวเราก็สบายใจความสบายเราอยู่ตรงไหนเราหาตรงนั้นน่ะ
อืม
สิ่งรอบข้างครับทำให้เราสบายใจ
ที่บอกว่าชอบแถวนี้สบายใจเนี่ยมันมันเพราะอะไรครับพระรามแปดเนี่ย
เรื่องวุ่นวายมันไม่เยอะผมก็ผมก็นั่งผมคนเดียวอย่างเงี้ย
อยู่ดีก็มีคนถือกล้องมาคุยด้วย
ใช่วันนี้เพื่อนผมจะไปนั่งอยู่ข้างนอกตอนนี้เพื่อนผมหยุด ผมเลยมานั่งอยู่ข้างใน
เออ ถ้าตอนนี้ให้เลือกทำงานอะไรก็ได้เลยเนี่ยเลือกอะไรครับ
อะไรก็ได้เลยผมไม่ได้คิดเผื่อเรื่องพวกนี้เลยว่าผมอยากทำอะไร คือความฝันผมทิ้งไปแล้วพี่
แต่ก่อนเคยมี
ใช่ผมเอาเอาความเป็นจริงดีกว่าผมแบบสายชิลผมอยากแบบทำงานแบบต่างจังหวัดแบบอยู่นาแบบธรรมชาติอะพี่แบบไม่ต้องมีใครมาคอยบงการเราอย่างเงี้ย ทำงานในแบบของเรา ใช่
แล้วมันยากเกินไป
มันใช้ต้นทุนสูงเลยมองจากข้างนอกคือแบบเออมันมันง่ายนะความเป็นจริงไหนจะแบบค่าใช้จ่ายต่างๆมันมันเยอะมันไม่ง่ายเลยเอออยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบอยู่บ้านเงี้ยแบบพอโตมาความเป็นจริงโอ้โหวัวตัวหนึ่งกี่บาทควายตัวหนึ่งกี่บาททุนในการสร้างบ้านอยู่กี่บาท ดูแบบมันมันยากพี่
ทิ้งความฝันไปแต่ก็ยังสบายใจได้อยู่
ใช่ครับก็เลือกความสบายใจของตัวเอง
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนไปเรานิดหนึ่งรายการเรา
ครับพี่
กิมมิคคือให้จับโหลคำถามว่าได้คำถามอะไรเสี่ยงดวงกันจับมาตั้งหนึ่งอันได้ไหมครับ ฟึบอ่านมาเลยครับ
เวลาอยู่คนเดียวคิดคุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด
ทำไมคำถามมันเหมาะกับแขกขนาดนี้
อยู่คนเดียวผมไม่ไม่ผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามสถานการณ์ที่ผมอยู่แต่ตอนนั้นนะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องอะไรพี่
คือไม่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 มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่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 ครับส่วนใหญ่ก็ถ่ายโทรศัพท์นะตอนนั้นดูอะไรอยู่ก็คิดคิดเรื่องนั้นนะครับ
อ๋อแล้วก็
ใช่
ขอให้สบายใจก็เพียงพอแล้ว
ใช่ใช่ผมไม่ค่อยโฟกัสแบบเรื่องเดียวเรื่องใดเป็นเรื่องหนึ่งเงี้ย
โอเคได้ครับขอบคุณพี่เลมากๆนะครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวก่อนไป
ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ครับ
ฝากแอคท่าเท่ๆริมน้ำพร้อมไม้กวาดนิดนึงนะครับผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ